สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้ามาอีกหนึ่งคันค่ะสำหรับคันนี้เป็น Harley Davidson Softail Slim รถปี 2013 ค่ะลูกค้า ตัวนี้SPEC 1HD เครื่อง 103 Cubic 1690 cc ค่ะ สำหรับ Harley Davidson Softail Slim ปี 2013 คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นสีดำเงาค่ะสำหรับ Softail Slim ก็จะมาพร้อมกับล้อที่เป็นล้อแบบซี่ลวดนะคะ แล้วก็คันนี้เครื่อง 103 1690 cc ค่ะสำหรับ Softail Slim ก็จะเหมือนตัว Fat Boy เลยค่ะลูกค้าก็คือบิดนะคะ เลขไมล์ก็ 23,295 ไมล์ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็กดสตาร์ทได้เลยนะคะนี่เลยสำหรับของแต่งค่ะของ Softail Slim คันนี้นะคะ อย่างแรกก็จะเป็นท่อ Vance & Hines ค่ะ เสียงลั่นๆเมื่อครู่เลยนะคะ โลโก้อยู่ตรงกลางแบบนี้ค่ะ กรอง Stage1 จูนกล่อง Screamin Eagle นะคะ ฟุตบอร์ดคันเบรกนะคะ เป็นของ HD นะคะ เบาะเป็นเบาะยาว เป็นเบาะแต่งแบบยาวเลยนะคะ แล้วก็พักเท้าคนซ้อนค่ะ เป็นของ Arlen Ness นะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็น Harley Davidson Motorcycle อันนี้น่าจะเป็นของนอกค่ะ แล้วก็SPEC1HD นะคะ รถผลิตอเมริกาค่ะนำเข้าจากอเมริกานะคะ แล้วก็ครอบโช้คหน้าเป็น Arlen Ness ค่ะ มีโลโก้ Arlen Ness อยู่ตรงด้านในนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า LED ค่ะ ลูกค้าแฮนด์สูง 12 นิ้วนะคะ ปลอกแฮนด์ค่ะ เป็นปลอกแฮนด์ของ Arlen Ness นะคะ นี่ค่ะ กระจกแต่งนะคะ คันนี้รถปี 13 ค่ะลูกค้าเลขเกียร์ 13 นะคะ แล้วก็มีแผ่นป้ายทะเบียนเท่ๆด้านข้างแบบนี้ด้วยค่ะสำหรับราคาตารางการดาวน์การผ่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้ลูกค้าที่สนใจ Harley Davidson Softail Slim ปี 2013 เครื่อง 103 Cubic คันนี้นะคะ สามารถทัก inbox นะคะ หรือว่าโทรหาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ